สวัสดีครับวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องเครื่องจักรนะครับ ในการก่อสร้างกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ที่เครื่องจักรที่ใช้ในการก่อสร้างนะครับทำไมเราถึงใช้เครื่องจักรนะฮะมาใช้ในการก่อสร้างนะครับ เราต้องมีเหตุผลก่อน นะครับ เราต้องรู้ก่อนว่า ทำไมนะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่ามีห้าเหตุผลด้วยกันนะครับ ในการที่เราจะใช้เครื่องจักรนะครับ เหตุผลหลักๆจริงๆอ่ะมันก็คือเอาไปใช้แทนคนนั่นแหละ เพราะว่านะครับ ห้าเหตุผลนะครับก็คือว่า เครื่องจักรเนี่ยมันมีประสิทธิภาพสูงกว่าคนโอเคไหมฮะมันมีประสิทธิภาพสูงกว่าแรงงานหรือคนนี่แหละ อันที่สองคือ นะครับ บางทีเราใช้คนเนี่ยมันจะช้าถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องจักรเนี่ยมันจะทำให้มันเร็วขึ้น แล้วก็ บางอย่างคนทำไม่ได้นะครับ อย่างเช่นการบดอัดอย่างเงี้ยนะครับนะมันต้องใช้น้ำหนักมากๆเนี่ยคนทำไม่ได้ แล้วก็แนวโน้มคือค่าจ้างนะครับ มันเป็นคอสที่เขาเรียกว่าใช้ลงทุนสูงมากเลยนะครับ แล้วก็ ก็ปัญหาของคนมันก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ในเรื่องของข้อพิพาทเรื่องจุกจิก เพราะฉะนั้นนะครับ หลายๆ องค์กรนะครับก็เอานิยมมาใช้เครื่องจักรกัน ทีนี้มาดูนะครับเครื่องจักรทั้งหมดเนี่ย นะครับ มันก็จะมีอยู่ อยู่หลายประเภทด้วยกันนะครับ ใช้สำหรับงาน ใช้สำหรับการยกนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างนะพวกรถบรรทุกนะครับ สายพานลำเลียง รถยก หรือใช้เครนนะครับในการยก เครื่องจักรสำหรับงานดินหรืองานถนนนะครับก็มีพวกรถแทรกเตอร์ รถตัก รถขุดนะครับ scraper นะครับ รถเกรดเดอร์ แล้วก็รถปูน รถพ่นยา รถพ่นยางบิทูเมน ในในงานคอนกรีตมีอะไรบ้างนะครับ ก็มี เครื่องผสมคอนกรีตนะครับ เครื่องสั่นนะครับ vibrator เราก็เห็นมาบ้างแล้วนะครับ ปั๊มนะครับ ปั๊ม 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 ก็คือนะครับ ใช้ในการเขาเรียกว่า เทคอนกรีตนะครับ ในที่สูงนะครับ เราก็จะใช้ปั๊ม หรือว่าเทในที่ลึกมาก เครื่องพ่นปูนนะครับ เครื่องพ่นปูน รถ Ready Mix นะ Ready Mix ส่วนในงานในงานฐานรากนะครับ มีอะไรอะไรบ้างครับ เครื่องตอกเสาเข็ม เครื่องอัดน้ำปูนนะครับ เครื่องทำ soil cement column นะครับ soil cement column เขาก็จะทำแบบนี้นะครับ ก็ เขาก็จะมีเครื่องเครื่องอัดน้ำปูนตัวนี้นะครับ แล้วเขาก็เขาก็จะเขาเรียกว่าหมุนใช้สว่านในการหมุนนะครับ น้ำปูนก็ หมุนไปนะครับ ปูนนะครับ ปูน สมมติว่าเขาไปสำรวจไปแล้วตรงนี้มีทรายใช่ไหมครับ ปูนบวกทรายก็คือเกิด mortar นะครับ มันก็จะทำให้ดินเนี่ยเขาเรียกว่าแข็งขึ้น ในการในการเขาเรียกว่าทำ soil cement column ก็คือปรับปรุงดินให้มันแข็งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ในเรื่องของเครื่องจักรนะครับ อย่างเช่นงานอุโมงค์นะครับ งานอุโมงค์ก็จะมีเครื่องเจาะหิน นะครับ เครื่อง ที บี เอ็ม นะครับ เครื่องเจาะอุโมงค์ อ่าแล้วก็ รถแบ็คโฮ รถ dragline แล้วก็ รถตักหน้าขุดหลัง ทีนี้ในการรื้อถอนทำลายก็จะมีในเรื่องของ เครื่องสกัดนะครับ เครื่องสกัดหรือเครื่อง hammer นั่นเอง อ่ะทีนี้เราไปดูนะครับ ตัวที่หลักๆที่เลือกมาให้ดูแล้วกันนะครับ ตัวที่หนึ่งก็คือเรื่องของปั้นจันนะครับ เราต้องรู้ ในเรื่องของปั้นจัน นะครับ ปั้นจันจะมีด้วยกันทั้งหมด ห้าชนิดนะครับ กี่ชนิดนะฮะห้าชนิดด้วยกันนะครับ อันที่หนึ่งก็คือปั้นจันแบบ clamshell clamshell นะครับ clamshell ก็คือใช้สำหรับใช้สำหรับขุดนะครับ ใช้สำหรับขุด อ่านี่นี่แบบนี้นะใช้สำหรับขุด เป็นการขุดโดยวิธีการตักนะครับ เหมาะสำหรับงานอะไรครับ งานดินอ่อนนะครับ พวกขุดขี้เลนนะขุดขี้เลนก็คือเหมือนไปหยิบมันอะนะครับเหมือนไปหยิบมัน อ่าปั้นจันตักนะครับ ปั้นจันตัก ก็คล้ายๆตัวตัว chamfer นี่แหละ แล้วก็แบบ dragline นะครับ ตัวนี้คือ dragline ที่ที่นิยมก็คือแบบ dragline นะครับ dragline dragline เนี่ยเดี๋ยวขอเน้นหน่อยแล้วกันนะครับ dragline เนี่ยปกติเวลาแบ็คโฮไปเนี่ยแขนของแบ็คโฮเนี่ยเต็มที่เนี่ยมันก็อาจจะไม่ไม่ไม่มากนะครับ อย่างพวกบูมยาวเนี่ยก็คือขุดได้ไม่เยอะ แต่ dragline เนี่ยนะครับ dragline เนี่ยมันสามารถเขาเรียกว่าถ้าเราสามารถต่อเครนตรงนี้ได้นะครับ มันสามารถขุดลึกได้ลึกแบบว่าเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ข้อดีของ dragline ใช้สำหรับเนี่ยงานพวกขุดลอกพวกงานดินอ่อน อ่าแล้วก็ปั้นจั่นแบบขุด อ่านี่เป็นจั่นแบบขุดก็จะมีคล้ายๆแบ็คโฮนะครับคล้ายๆแบ็คโฮ แล้วก็ปั้นจั่นในการตอกเสาเข็มนะครับปั้นจั่นในการตอกเสาเข็ม อ่ารถแทรกเตอร์นะครับรถแทรกเตอร์มันจะมีอยู่ด้วยกันสองชนิดด้วยกันนะครับ ชนิดที่หนึ่งก็คือแบบแบบตีนตะขาบ นะครับ กับชนิดที่สองเป็นแบบอะไรครับ อ่าชนิดที่สองเป็นแบบ เป็นแบบเป็นแบบล้อนะเป็นแบบล้อ แบบตีนตะขาบนะครับ มันก็เหมาะสำหรับเขาเรียกว่างานทั่วไปนะครับ งานทั่วไป แล้วก็ดิน ดินค่อนข้างจะแข็งทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบล้อนะครับ เป็นแบบล้อ รถแทรกเตอร์แบบล้อยางนะครับ เอา เอา รถแทรกเตอร์แบบล้อยางนะครับล้อยางเนี่ยไม่เหมาะสำหรับดินอ่อน นะไม่เหมาะสำหรับดินอ่อน ถ้าเกิดว่า ตัวนี้ก็คือเหมาะสำหรับพื้นที่ที่มันเขาเรียกว่า เป็นถนนอะไรเนี่ยมันจะเหมาะกว่านะครับแต่ถ้าเป็นดินอ่อนดินเลนเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ตัวตัวแทรกเตอร์นะครับเพราะอะไรเพราะมันมีพื้นที่ผิวนะครับในการกระจายแรง นะครับมันสามารถเข้าไปในเข้าไปในดินอ่อนได้ ทีนี้นะครับตัวแท็กเตอร์เนี่ยตัวที่จะต่างกันก็คือในเรื่องของ ของใบมีดนะครับใบมีดใบมีดของแท็กเตอร์เนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ชนิดนะครับกี่ชนิดนะฮะสี่ชนิดด้วยกันนะครับชนิดที่หนึ่งนะครับแบบแบบเหยียดตรง นะครับแบบเหยียดตรงก็คือเหมาะสำหรับการปรับพื้นที่โดยทั่วไปนะครับหรือใช้ เคลื่อนย้ายดินในระยะสั้นๆนะครับแบบ แบบนี้แบบตรงนะแบบเหลี่ยมนะแบบเหลี่ยม เหมาะสำหรับงานกลบหลุมนะครับกลบหลุมกลบคูกลบร่องต่างๆอันนี้เป็นแบบทั่วไปนะแบบ universal นะครับตัวนี้แบบทั่วไปนะครับใช้สำหรับพวกดินหินทรายนะครับขนได้ครั้งละมากๆแล้วก็ไกลๆแล้วก็ อันที่สี่ก็คือแบบรับน้ำหนักนะครับแบบรับน้ำหนักก็ ช่วยในใช้ใช้ในการผลักเรือลากจูงนะครับมันจะมีทั้งหมดสี่ชนิด พวก scraper นะครับ scraper ก็คือ รถขูดรถไถนะครับรถขูดรถไถ เรือจะเป็น grader grader ก็เหมือนกันนะครับใช้ในการปรับปรับพื้นที่ ทีนี้นะครับมาดูเรื่องของ compaction นะครับ compaction ตัวที่เน้นๆนะครับก็คือเรื่องของ compaction เมื่อวานเราเราดูไปแล้วใช่ไหมครับ compaction ก็จะมีด้วยกัน การทำให้ดินแน่นนะครับก็คือทำให้ช่องว่างมันชิดกันทำให้อนุภาคมันชิดกันนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของดิน นะครับอันที่สองก็คือช่วยในการ อพอพอดินมันแข็งแรงก็คือการยุบตัวของดินน้อยมากนะครับแล้วก็ มีลักษณะ ลดการซึมน้ำของดินนะครับลดการซึมน้ำของดิน ก็คือทำให้ดินแข็งแรงขึ้นนะครับทีนี้เราไปดูนะครับตัว compaction เมื่อวานเราบอกไปแล้วนะครับแต่ทีนี้มันจะมีทั้งหมดประมาณหกชนิดแต่หลักๆนะครับหลักๆในเรื่องของ compaction ดินนะครับมันจะมีอยู่ด้วยกันสอง สองแบบด้วยกันนะครับเราจะมาทวนอีกทีถ้าเป็นดินเหนียว นะครับถ้าเป็นดินเหนียวนะครับเราใช้ประเภทแบบ sheep foot นะจ๊ะ sheep foot แบบไหนก็ได้นะครับเป็น sheep foot ก็คือใช้น้ำหนักนี่กดลงไปส่วนไอ้พวกแบบกระทุ้งเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น option เสริมนะเป็น option เสริมนะครับเพราะว่าดินเหนียวเนี่ยมันเป็นดินที่เขาเรียกว่าเป็น เอ่อมันมีการยึดตัวกันนะครับเพราะฉะนั้นน่ะมันต้องใช้น้ำหนักการกดกดลงไปนะครับเราสามารถ ตัวตัวอื่นนะครับแบบ sheep foot นี่แหละแต่ถ้าเป็นแบบกระทุ้งแบบเครือข่ายคือมันเป็นเรื่องของการเสริมนะโอเคนะครับใคร get พิมพ์ get มา ตัวที่สองก็คือถ้าเราจะบดอัดในเรื่องของ กรวดทรายนะครับในเรื่องของกรวดทราย หลักสำคัญนะครับคือเราต้องเปิด vibrator ก็คือสั่นนะครับเพราะว่ากรวดกับทรายเนี่ย มันเป็นอิสระต่อกันถูกไหมฮะมันเป็น cohesionless คือมันไม่ยึดกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้การสั่น การสั่นเนี่ยจะทำให้เขาเรียกว่าเม็ดหินหรือเม็ดทรายนี่มันเรียงตัวกันชิดขึ้นนะครับส่วนการสั่นจะเป็นแบบไหนนะครับได้ทั้งนั้นนะครับเป็นแบบล้อเลียบนะนี่เป็นแบบล้อเลียบ หรือเป็นแบบ pneumatic นะครับ pneumatic ก็ได้ทั้งนั้นนะครับล้อเลียบก็พวกล้อเลียบสั่นสะเทือนก็ใช้ในการบดอัดพวก พวกหิน นะครับ หินหินหรือทรายนะครับส่วน pneumatic นะครับ อันนี้ล้อเหล็กนะครับส่วน pneumatic ก็ ใช้สำหรับ ผิวสุดท้ายของยางมะตอยนะครับสี ถ้าเป็นยางมะตอยเราจะใช้ pneumatic roller นะครับตัวนี้เป็นเป็นแบบลม นะครับ ถ้าเป็นลูกอะไรเนี่ยลูกกลิ้งปล้องหรือลูกเป็นข้อนะครับใช้ เช่นเดียวกันนะครับกับลูกกลิ้งตีนแกะก็คือหลักสองอันนะครับคือเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะบดอัดดินเหนียวหรือหรือกรวดทรายแค่นั้นเองนะครับ โอเค อ่ะสรุปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ เครื่องจักรนะครับที่ใช้ในงานก่อสร้าง